มาครับ มาต่อในเกมที่ 2 ครับ ของ การแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศครับ ระหว่างทางด้านของ GGWP กับ LeonDontCry ฮะ เราแข่งกันในระบบ Best of 3 นะครับ ซึ่งเป็น GGWP ที่ออกนำไปก่อน 1-0 จาก ในเกมแรกเมื่อกี้ครับ ก็ถือว่า เป็นการจี้ draft ที่ถือว่าโหดมากครับ ขยี้ตั้งแต่ต้นเกมแล้วตอนนี้ครับ โอ้ย แล้วเหมือนจะเจอครับพอซอยเจอครับ ถอยก่อนเลยครับ นี่ฮะ วาง Soul Flare ไว้ก่อนครับ
30 seconds until minions spawn.
แล้วเหมือนเขาจะไปสุดครับ โอ้ย แอปคอนไม่โดนแต่หวังแอปดักอยู่ครับ ว่ากะจะเข้านะฮะ อย่างดีที่ไปถึงตัวครับ มีการสลับฝั่งนะครับ เป็น GGWP ไปอยู่ฝั่ง Blue Side ครับ เลนบนนะร็อกกี้เล่นเป็นโยเนะครับ เลนกลางโดครับที่เล่นเป็น ตัวของไซรัสครับ แล้วเจอ passive ของพิโรซิกไป jungle ครับเป็นนายเดอะริปเปอร์ฮะ
Minions have spawned.
ยังคงคอนเซปต์กับความเป็น assassin นะครับ ไม่ได้ทารอนมาอาจจะโดนแบนนี่แหละครับ ก็มาเป็นตัวอย่างน็อกเทิร์นไป แล้วก็คู่ล่างครับ hyper carry อย่าง คอกมาวยืนคู่กับกระเบนครับ ที่เล่นเป็น เรต้ากลาสฮะ แล้วเหมือนว่าจะ เวท
These things are killing me.
ด้วยครับ
Oh, that's the spot.
อ๋อ เช็คแล้วไม่มีครับ แต่น่าจะเห็นแล้วฮะ ฝั่งของเรียวนั้นควายครับเลนบนครับ เอิร์ธเล่นเป็นอินลาวนะครับ
A summoner has disconnected.
ส่วนข้าวต้มครับ เลนกลางนะ เล่นเป็นทางด้านของเซต jungle ฟิโดซิก
A summoner has reconnected.
ครับเล่นโดยเบอร์เกนนะฮะ แล้วก็คู่ล่างครับเซียนต้นกับข้าวซอยครับ เป็นซามิร่ากับคาม่าครับ นี่ฮะ แล้วยิงสวนสู้ครับ สวนสู้ฮะ โอ้โห เจ็บหนักครับ เจ็บหนักครับ ถุยฮะ ใช้เรื่องระยะเข้าช่วยครับ กับการอัพคิวที่2มาครับ ไบโอ อาเคนบาราชครับ นี่ฮะ จิ้มไปหนึ่งทีครับ จากแฮนด์เช็ค แล้ว โอ้โห ไม่ใช่แฮนด์เช็คดีเป็นรอยัลตี้โปรแกรมนะขออภัย เจ็บมากครับ แล้วประเด็นคือพอมาเป็นตัวอย่าง เดต้ากลาสเนี่ย หนึ่งคือ เวลาซามิร่าจะใส่สุดอ่ะ มันต้องระวังครับ ว่าจะโดนแฮนด์เช็คจับ stun หรือเปล่านี่หนึ่งอันที่สองคือเขามี Bail Out ครับทำให้คอกมาวของปอสามารถเล่นต่อได้ครับ เวลาที่โดนใส่สุด แล้วประเด็นคือถ้าเกิด Bail Out แล้วฆ่าได้เนี่ย กลายเป็นว่ากลับมาเล่นต่อได้นะ อันนี้คือจุดสำคัญเลย แล้วดูครับตอนหนักหน่วงกว่า คือ ไอตัว Loyalty Program อ่ะมันทะลุ minion ไม่เหมือนกับ เนี่ยฮะ ตัว Soul Flare ของคาม่ามันโดน minion นะครับ มันทำให้ เรียกว่า ตอดน่ารำคาญแล้วต่อจุกจิกกว่าครับ นั่นคือสิ่งที่แตกต่างกันกับตามเมื่อกี้ฮะสิ่งที่แบชชาคู่กับซามิร่านะ พอเป็นนาติรุสครับแค่ยืน position ดีๆครับก็แค่นั้นก็เพียงพอ comp ของฝั่ง GWP ครับค่อนข้างจะ ใช้คำว่า ก็ยังเรียกว่า comp ที่เล่นได้ไวอยู่ครับเพราะว่าขึ้น6เนี่ย ด็อกเทิร์นบังคับแก๊งนะครับเพราะว่ากว่าที่จะ ทำให้ตัวเอง โหดได้เนี่ยมันต้องใช้เวล6ครับเพราะว่าเขาสไปเขาคือการที่ จ่ายติเมตเพื่อบินเข้าไปหาครับกับพารานอยนะ ซึ่งโดเองก็พร้อมซัดเช่นกันนะครับนี่ฮะซัดใส่เลยฮะ ไม่กลัวครับ ก็บีบให้ช่วงกลางเกมก็โยนิของล็อกกี้ก็จะมาออนไลน์ตามมาแล้วปอครับโดนขึงไปตรงนี้ครับเบลเอามานี่นะเข้าไปก่อนแล้วตามต่อฮะเรียบร้อยครับภาพอย่างที่เห็นไม่มีผิดเลยฮะ สังเกตครับเมื่อกี้คือบีบบังคับให้เซียนต้นต้องเข้ามา ไวรัสเข้ามาพร้อมกับพยายามเล่นใกล้ๆครับเพื่อจ่ายเบรดเวิลนะแต่พอมาถึงระยะนั้นครับต้องชมทางด้านของกัมเบนนะ กดทางด้านเบลเอาไว้ครับและกลายเป็นว่าเงิบครับหงายเงิบเนี่ยลุกขึ้นมาต่อได้แล้วโอ้โห จุ้งครับ และการใส่เบลเอามันมีข้อดีอีกนะฮะคือจะได้เรื่องของ attack speed ด้วยครับกับ move speed ดังนั้นก็เรียกว่าเป็นคอกมาวสายเอาหน้าไถที่แท้ true ฮะ ส่วนเบอร์เกนครับ ไม่มี ultimate เล่นได้มันก็เล่นได้ครับตอนนี้โดเข้าไปซัดแล้วครับด้วยแอปพอนนะจังหวะแรกแล้วนี้สะบัดเฟียไปหนึ่งทีครับเขาต้มพยายามจะตามไปแต่เวลยังไม่หกแล้วเดอะริปเปอร์ครับมารอตามมาครับด้วยนี่ฮะ จะกดเข้าไปกดไนแมร์ครับแต่ว่าผูกฝันไม่สำเร็จครับเพราะเขายังไม่หลับนะ ไม่ง่วงนั่นเอง ดูดเลือดไปครับ ฟิโลซิกเองเอาจริงเขาสไปเขาก็คือการขึ้นเวล6เลยแหละ เพราะว่าความสามารถในการใช้ Cloud Storm ครับเข้ามานะ อะไรที่รำคาญมากครับจากมุมที่คาดไม่ถึงฮะยิ่งกว่าแซกอีก โอ้ย handshake ไปครับเกือบโดนนะสำหรับฝั่งกระเบนแล้วเข้าไป right click ต่อครับ นี่ฮะเราจะตีโปรแกรม ถุยสวนต่อครับ ต้องมาดูว่า6แรกอ่ะใครแก๊งได้ก่อนครับโอกาสทำให้มุมตั้มเกม มาอยู่ด้วยสูงมากแล้วตรงนี้เซียนต้นครับโอ้โห โดนทมถุยครับถุยถุยอีกถุยเอาแล้วจ่ายทางด้านของเบดเวิลไปแล้วด้วยฮะ หนึ่งคือระยะยิงกับระยะ skill มันไกลกว่าครับทำให้เซียนต้นกว่าจะแบบว่าได้ทำอะไรคืนครับโดนไปหลาย right click อยู่ครับเนี่ยฮะ แล้วนี่โอ้โหไวออสไปครับติด slow ติดเดียวนืดแล้วโอ้โหแตกครับแต่เบอร์เกนมารอรับข้างหลังแต่ว่าปอบอกไม่ถอยครับสู้ดีฮะสู้ดีครับมีเบลเอาอยู่กูอะไรเข้าซอยครับเจ็บหนักมากแล้วโอ้ยขออีกหนึ่ง right click ครับไม่ได้ฮะ ที่ถ้าเกิดเป็น ตัวอย่าง ยังไงผมกำลังดูว่า นี่ครับเจอมาแล้วแล้วขโมยที่เป็นมาคลาวสตอมยัดทันทีเขาแฟดดีแล้วก็กดแบงค์คอยนออกไปได้ครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ก็น่าจะขโมยบูแล้ว ก็ถือว่า รุกป่าได้ดีมากครับแล้วเรียบร้อยครับ2เพจแบบอิ่มๆมาตกอยู่ที่ปอครับการเงินตอนนี้ 3,000 นะครับโกลีดที่เกิดขึ้นเสียนต้นพยายามจะมาเล่นครับเฮ้ยแต่ลืมหรือเปล่าว่าตัวเอง damage เบามากนะปอถมถุยแล้วเขามี minion อยู่ถุยแล้วก็ถุยแล้วโอ้โห ได้ข่าวว่ามาเลือดเต็มครับแต่กลับบ้านเอาฮะ แล้วแฟดไปยังไงมีโล่จากคาม่ามาแล้ว handshake ไปถึงลิฟปิ้งเอเทอรี่โอ้โหเกือบหยดใส่หน้าฮะ โอ้ เบอร์เกนครับจะพยายามเอาข้างล่างให้ได้ครับแต่ว่ายังไม่มี Cloud Storm แล้วอ้าวจ้าเอ๋สวัสดีนายเดอะริปเปอร์สะบัดเปียไปหนึ่งทีแล้วเซตครับเดนบาร์กยัดใส่หน้าหลบแล้วไงต่อแฟดมา right click อีกไหนแต่โคเจคิวครับนั่นแหละฮะตามนั้นนะเป็นข้าวต้มแต่จ่ายไปเยอะขนาดนี้แล้วจะฝืนเอามังกรต่อจริงๆเหรอฮะไม่ดีนะครับ position นี้เสียวเหลือเกินครับ เสียวตายเองฮะ ยังไงครับโด หามุมเขาอยู่ข้างหน้าเพื่อนล่อซื้อให้สุดแล้วจะไม่ไหวแล้ว เหนียวหนืดขึงพืชบาบตายครับเป็น shutdown ของข้าวต้มไปแล้วโดฮะยังคงรอครับ ยังคงรอให้สักคนเข้ามาฮะ แต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ครับ ถ้าเจอก็คงมีคำถามที่เก็บไว้ครับว่าไปอยู่ที่ไหนมาฮะอันนั้นเพลงของ ทิปตาครับ <laughs> เอาครับขโมยติเมตมาครับเพื่อจะไปเล่นฮะนี่ครับโซแฟยัดไปแล้วอุ้ยเข้าซอยไม่ตายครับแล้วเสียต้นเข้ามาหาจังหวะอินฟิโนทิกเกอร์อยู่แต่ว่าไม่ทันได้ทิกเกอร์ครับตายไปก่อนครับแล้วก็เกอร์ไปฮะเป็นไดริปเปอร์มาเก็บ อีกหนึ่งศพไปครับโอ้โห นี่คือล่อแบบล่อสุดจริงๆฮะ ข้างบนครับเอิร์ธฮะ กดดันล็อกกี้ครับ กดได้ไหมไม่ได้ครับเพราะว่าเซียตามอยู่ฮะ แต่ครับเอาครับมีคนลักลอบตีมังกรนะฮะ โอ้โหแล้วยังไงต่อครับ ข้าวต้มไม่น่าจะได้ครับเพราะว่าเขา คุมหนาแน่นมากครับ นี่ฮะสมัยไปครับ เอาฮะ ได้มังกรเฮกเทคมาก่อนครับเบอร์เกนเลยเหมือนจะพยายามมาเอาริฟครับเพราะว่าเป็นสิ่งเดียวที่เขาต้องทำนะ gank ไม่ได้ gank ไม่ success สิ่งที่ทำได้คือ objective ครับ แต่ว่าจะโดน ไปส่องดูหรือเปล่านั่นอีกเรื่องฮะ คอกมาวของปอตอนนี้ได้ Blade of Ruined King มาแล้วนะฮะ ถือว่าเป็น core item ของคอกมาวนะ ไม่ใช่ไอ้พวก mythic item นะเสมอไป ถามว่าทำไมถึงไม่เอาพวก Kraken Slayer มาก่อน หรือว่า Galeforce มาก่อน หรือว่าImmortal Shield มาก่อนครับ คือคอกมาวมันเป็นตัวที่ต้องการ Attack Speed ครับ ขอ Attack Speed แบบเน้นๆนะ แล้ว Blade of Ruined King มันนอกจาก Attack Speed ที่ได้มาครับ มันได้ในเรื่องของ Move Speed ด้วยเวลาตีครบอะ มันจะขโมยความเร็วมาฮะซึ่งจุดนี้ครับเป็นสิ่งที่ คอกมาวขาดครับ นั่นคือ Mobility ในการไล่ตาม อย่างดาเวนเนี่ยเขามีในส่วนของ Blood Rush ไงที่แบบ ตีเร็วแล้วก็เดินเร็วด้วยแล้วตรงนี้ครับ นี่ครับถมถุยถมถุย Living Artillery หยดแหมะปลายเซียนต้นเกือบตายครับ แต่เขาซอยกลับบ้านไปก่อนแล้ว เข้าบ้านไปครับตอนนี้ โอ้แล้วเพจข้างล่างครับ เหลือ2เพจแล้วตอนนี้ นี่แหละฮะ กลายเป็นว่าตังนี้ห่างกันประมาณ 3,800 ครับ แล้วเหมือนจะมีการ Imperial หรือเปล่า แต่ว่านี่ครับเบอร์เกนมาเก็บ kill ไปเพราะว่าปอเขากด Bail Out ไว้แล้วเบอร์เกนกำลังจะโดนคอกมาวระเบิดตัวแตกแต่สตอปวัตถุลาไว้ได้แล้วไงครับเดต้าคลาสสะบัดมาดูเลือดสวนแล้วสมัยลงหัวไปเป็น double kill สุดสวยของเบอร์เกนไปฮะ โอ้ทำเล่นไปครับ ดูดเลือดอันนี้ฮะ ผมนึกว่าไดโวครับ ดูดฟืดดูดฟืดเลยฮะ ไอริปเปอร์ก็ไป invade ป่าเขาต่อครับ ผมว่าอาจจะมีไดบนหรือเปล่า อ๋อ invade ต่อนะครับ เพราะว่ารู้ว่าเบอร์เกนอยู่ล่างล่าสุดครับ ใช้เวลากว่าจะ recall กลับบ้าน พอสมควร ก็ถ้าสังเกตนะครับ CS นี่คือทางด้านของ GWP นี่ชนะทุกเลนเลย โดครับ เดินจากเลนมาช่วยดูครับว่ามีใครจะแวะเวียนมาเยี่ยมป่าของเขาหรือเปล่าฮะ แล้วตรงนี้ครับมีการสะบัดฟับมาหนึ่งทียังไงต่อครับ จะฟาร์มต่อหน้าเขาจริงๆเหรอฮะ ยังครับยังคงพยายามจะฟาร์มอยู่ฮะแล้วโดน leash ออกไปไกลครับ อ้อ reset นะจืดเลยครับนี้ โอ้แล้ววาดนี้ครับสำคัญมากครับกับการที่ เห็นครับว่ามีใครจะมาจากข้างหลังหรือไม่ครับ ถุยสู้ครับถุยสู้ครับปอแล้วเข้าซอยครับหายไปครึ่งหลอดแล้วโดมาจากข้างหลังมี Death Mark ของเซตมาด้วยครับแล้วเลือดค่อนข้าง low โดบอกขอแวะตีหวาดก่อนเข้าซอยบอกไปแล้วใครจะอยู่ไกลกูโดแฟดมา Death Mark ใส่สะบัดบับไปหนึ่งทีแล้วเรียบร้อยครับเข้าซอยก็คือเข้าบ้านต่ออีกหนึ่งรอบครับ แถมมาแวะมารับตังเพจตรงนี้ด้วยครับโด ไม่ธรรมดาจริงๆครับ ส่วนตรงกลางครับเปิด diff เพื่อโขกเลนกลางฮะแต่ว่าไม่ได้ทัน first pick แน่นอนครับเพราะตรงนี้เขาขโมย first pick ไปก่อนแล้วครับสำหรับฝั่งของ GWP ส่วนตรงกลางไม่แตะด้วยครับเพราะเมื่อกี้เหลือเลือดเหลืออยู่4เพจครับเพราะค่อนข้าง healthy กลายเป็นว่าได้มา2เพจไม่คุ้มฮะ แต่นั่นคือสิ่งที่ต้องพยายามทำมากที่สุดครับ อย่างที่บอกครับ quest ของฝั่งเลียวนอนคลายตานี้คือ ทำยังไงก็ได้ให้เซียนต้นมีของครับ มีของที่ไม่ได้ของแบบ basic item หรือ starter item นะ แต่ว่า ตอนนี้ทรงมันยังไม่มาครับ คือเซียนต้นเนี่ยของค่อนข้างจะ under ฮอกมาพอสมควรนะ แล้วบอกแล้วว่าถ้าเกิดอุ้ยแล้วตรงนี้ครับเรตากาสโยนดิเมตไปครับ โอ้โห หันไปตีกัน มีคนบินมานะครับ นั่นคือนายเดอะริปเปอร์แล้วตามเข้าไปครับเพราะว่ากดคาลูคอครับ โอ้โห เน้นหนักจัดเต็มชุดใหญ่ไม่เกรงใจใครครับ แบบนี้ดุดันนะครับยิ่งกว่าฟอร์ดเรนเจอร์ฮะ โอ้ ซึมเลยฮะ
Turret plating will fall soon.
โอ้ เมื่อกี้คือเรต้าคลาสเปิดดิเมจได้สวยมากครับ กับจังหวะที่โฮสไทเทเวอร์บินไปครับ แล้วตรงนั้นครับ คือพยายามจะหันไปตีครับ ทุกคนแบบกดแฟลชข้ามไปหมดเลยฮะ <laughs> ข้ามหนีไปหมดครับ ถึงแม้ว่านายริปเปอร์ครับ พารานอยบินมา จะตามเข้าไปถึงในป้อมนะ แต่ด้วยเทมอย่างพาโรคอครับ เอ้ย ไซเบเกอร์นะพูดผิด ก็เลยกลายเป็นว่า โอ้โห slow แบบเน้นๆ แล้วก็ทำ damage AOE แบบเยอะมากเมื่อกี้ แล้วตรงนี้ครับ เบอร์เก้นขาวซอมแบบชาร์จใส่กันเลยเปีย2คนแบบเน้นๆ แต่โดนแทนเช็คเบรกจังหวะเอาไว้แล้วไงครับ พยายามจะยื้อเวลาอยู่ผมขอดู fight นี้ก่อนดีกว่า รอดออกไปครับ แต่ข้างบนครับล็อกกี้ครับ กดทางด้านของโซนมาผูกไว้กลับมาที่ล่างต้นครับ พยายามจะหนีแต่ว่านี่ฮะโดนหนวดบึกทับหน้าไปฮะ เอาครับเหมือนจะเป็นจังหวะเฉียงกลับของฝั่งเดียวนอนคลายหรือเปล่าแต่ว่าโดนที่ขโมยคาวตอมมาซัดตูดเข้าไปแล้วคราวนี้ครับปิดคิวไป1คิวครับแลกกันมาตรงนี้กันแล้วเบอร์เกนโดนเก็บไปครับจากนายเดอะริปเปอร์ครับแล้วทางด้านของนี่ครับปอเป็นผู้เก็บเขาต้มครับเก็บคิวไม่ได้จริงแต่โดนถุยแล้วปอตามมาหยดเมือกแบะใส่หน้าครับไม่รอดครับเป็น double kill ไปครับ นี่แหละรอให้จ่ายให้หมดครับจ่ายหมดแล้วก็จบเนี่ยฮะ เคยได้ยินไหมฮะแค่จ่ายหมดก็จ่ายขายค่าเทอมจบครบครับ นั่นแหละลองจุนไปครับ จ่ายครบจบแน่ครับ ไปต่อครับ บอกว่าน่าจะขึ้นมาเป็น จะไปคาเค้นก็ได้ครับ ได้หมดครับ ไม่ต้องการตัวอย่างอีพอชิโวแล้วเพราะว่าเขามีลุนคิงแล้ว แล้วก็ยังมีเบลเอาด้วยก็เลยน่าจะเล่นได้เสี่ยงได้มากขึ้นครับบวกด้วยความที่ตอนนี้สภาพคล่องทางการเงินของทีมค่อนข้างจะ over farm หนักเลยฮะอ้าวแล้วปอครับจะลอง 1-2 อะฮะอ๋อแต่ว่าเนต้าคลาสรอรับครับแล้วสวัสดีครับบอยออสไปถึงทีเซนต้นครับต้องไวรัสหนีไปครับ ยังดีครับที่มี vision ในบริเวณนี้ครับเลยสามารถไวรัสหนีจังหวะนี้ได้ครับ ข้าวต้มครับ พยายามจะรอซื้ออยู่ครับ แล้วตรงนี้อยู่ position ที่3ลุมหนึ่งนอน เดนมาเข้าไป combo ครับ one shot แต่ว่านายริปเปอร์ตามมาแน่นอนครับ เพราะตอนนี้ปิดแบบมืด แต่เขาเข้าข้างบนครับ เข้าข้างบนนะ เรียบร้อยครับในขณะที่ตรงนี้ครับ ยืนงงนะเป็นปอที่เก็บ kill ไป แล้วโดครับ พยายามจะเข้าไปด้านหลังครับ ขโมยเดนมาร์กมา อยากจะเล่นขอเล่นบ้าง เข้าไปสะบัดบ้าบใส่ข้าวต้มแล้วข้าวต้มโดน1 right click ไหม แล้วเรียบร้อยครับ เป็นปอที่ไล่ไถในป้อมฮะบาปไปครับ แต่ก็เป็นไปได้ kill แบบงงๆฮะ แต่ว่าโอ้ นั่นบ้านเขาครับ ในเวลาตายฮะ ในขณะเดียวกันครับนายเดอะริปเปอร์ครับที่เข้าข้างบนถึงแม้จะไม่ได้ kill ไปครับ แต่ก็สามารถไล่ให้เอิร์ธกลับบ้านได้ครับ ก็เลยเป็น space ให้มาเอาริฟนะจังหวะนี้ 17-8 ที่ 7 นาทีครับ การเงินนี่นำอยู่ประมาณ 7,000 นะสำหรับฝั่งของ GWP เราได้ริฟมาแล้วครับ เปิดป้อมกลางเลยเหรอฮะ แต่ป้อมกลางกำลังแตกแล้วนะ ผมว่ารีบตี รีบตีดีกว่า อีกหนึ่งอย่าให้โขกสวยครับ แบบนี้ยังไงต่อฮะ โดครับยืนล่อเท้ามากเกินไป พยายามจะเล่นอยู่ทัสเซนขึ้นมาด้วยคิงเซเยอร์ แต่ว่าทัดจ่ายไปเยอะครับ แล้วขโมยฟินอลทิกเกอร์มา ในขณะที่ครับรีบไปโผล่ป้อมในป้อมที่2ครับระเบิดไป Infernal Trigger ฮะ ไม่แน่ครับ อาจจะ work ก็ได้ฮะ แล้วขึ้นมาเป็น Gale Force ครับสำหรับฝั่งของฮอกมาครับ เอา mobility ขั้นสุดครับ ไม่ได้ mobility ไว้หนีฮะ เอาไว้ไล่เลยครับ ดูทรงนี้ฮะ ต้องการปิดโหมดคิตตี้แล้วครับ อ้าวแล้ว โอ้โห เซ็งเลยครับเบอร์เกน โดแกงไม่ได้ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้โดนทะลุป่าครับ รอบนี้น่าจะเหมือนจะเป็นคิวของเอิร์ธหรือเปล่าครับล็อกกี้บอกว่ากำหมัดมาทั้งเกมพอแล้ว แล้วนี่ครับ Gale Force ใส่หน้าครับ บอกแล้วว่าไม่ได้เป็น Gale Force เอาไว้ดีครับ ต้องการ mobility ไว้ไล่ตามหรือเข้าฮะ โอ้โห ซึมครับ แล้วข่าวต่อมาเบอร์เกนครับ แห้งๆไปหน่อย บอกเพื่อนแทงทีเดี๋ยวปอขอยิง ปอขอยิง ปอขอยิง แล้วล็อกกี้ครับ ถึงแม้ว่าจะมี Bail Out แต่ว่าไม่รอดเช่นกัน แล้วตรงนี้ครับ พารานอยบินเข้าไปแล้วจากทางด้านของนายเดริปเปอร์เข้าไปหาเจนต้นครับ เจนต้นต้องกด cleanse ออกมา ไม่ติด fear ครับ แล้วเขาต้มมารอรับครับสะบัดบ้าไปบีบให้ต้องจ่าย ทุกอย่างที่มีก่อนครับ แต่โดครับมาแล้วจากข้างหลังแล้วยังไงเข้าไหม รอแอปคอนเข้ามาหนึ่งที แล้วแจ๊บจักไม่สนนั่นก็อีฟนิเกอร์แบบนี้เลยแล้วกันไปครับ โอ้โห เบาบางเหลือเกินฮะซึมฮะ
Turret has been destroyed.
แต่ว่านั่นคือ Space Create ให้กับข้างบนครับ ดัน tier 1 turret ไปอีก1ป้อมครับ เท่ากับว่า Outer Turret ตอนนี้ครับ ฝั่งของ GGWP ครับ สามารถเลาะได้หมดแล้ว เอาครับ อีเอิร์ธครับโดนยิงถุยยิงถุยยิงถุยแล้วตัวหายครับ โอ้ละลายครับ ยิ่งกว่าปลาหมึกในหม้อชา บูอีกฮะ
Red team's turret has been destroyed.
ข้างบนบึ้มข้างล่างบึ้มครับโอ้โห5 turret ผ่านไปอย่างไว ตอนนี้เหลือ turret tier 2ที่เลนกลางครับกับเลือดอีกประมาณ1 ใน 3ของ HP ครับ ข้างบนก็อีกประมาณครึ่งหนึ่งฮะ แล้วเบอร์เกนมาตรงนี้ครับมี teleport เติมมาจากทางด้านของโดครับบอกว่าสวนเอา handshake มา stun ได้ข้าวต้มแล้วข้าวต้มตัวละลายหายทันทีครับ นี่มันนินจาหรือว่าเกะดินครับ ที่แน่ ตัวขาดไปเรียบร้อยครับแล้วเบอร์เกนเอาสวัสดีฮะจ้าเอพาราดอยบินเข้าไปหาครับแฟดเดียมาแต่เขาตามไปเกือบสำเร็จครับมีเบลเอาให้เพื่อนเล่นด้วยแต่เพื่อนบอกเอาไงฮะออกไงดีครับเอาแล้วมีคนหลุดครับหลุดหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่านี่ครับโซซาเทเวอร์หันไปตีกันตีกันตีกันอยู่ให้ตีกันแล้วนี่ฮะระเบิดไป3คนครับเป็นข่าวซ้อมของทางด้านโดที่ขโมยมาแบบรอบนี้คุ้มจัดๆฮะ โอ้ ซึมเลยฮะ24-9ครับใน20 นาทีครับแล้วเหมือนว่านายริปเปอร์นี่ครับเก็บในส่วนของฮันนี่ฟุต
A summoner has reconnected.
น่าจะไปซีเคียวมังกรนะ พยายามแวะโฉบดูว่ามีอะไรให้ฟาร์มไหม แต่บอกเลยว่ามันไม่มีครับโดเองก็ดันสูงอยู่ฮะ ส่วนทางด้านของเรียวดันคลายไม่มีใครออกมา contest ได้แน่นอนครับริปเปอร์ครับเปิดแล้ว นายเดอะริปเปอร์ครับ ไปครับ ก็เป็น soul point ครับในส่วนของ เคมเทคโซนะครับ แล้วพยายามจะไปเอาโดครับ โดบอก 1v4 เล่นได้ครับ sustain ได้อยู่กด stopwatch ถ่วงเวลาไว้ถ่วงเวลาไว้ฮึบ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 มีโล่จากคาม่ามาเสริมแล้วโดนเด็กมาร์คใส่แต่ว่า sustain นี้ช่วยได้ไหมแล้วสะบัดเดดมาร์คยังคงไม่ตายครับเอาครับจะมีปาฏิหาริย์หรือไม่ครับแฟดมาเคาะอีกหนึ่งที sustain สูงขึ้นมาแล้วมีเบลเอามาพยายามจะเข้าไปเล่นอยู่แล้วฮึบเกือบรอดครับแต่ว่าสุดท้ายเพื่อนก็โถมทับไปแล้วกลายเป็น four man wipe ครับของฝั่ง GGWP ครับเป็น triple kill ด้วยของปอฮะ โอ้เบอร์เกนมาช้าไปครับไม่งั้นน่าจะเป็น five man ace แน่นอนครับกับวงเมื่อกี้ฮะ
Red team's turret has been destroyed.
โอ้โห สวยจะจัดครับ เอาครับแล้ว พยายามดูดเลือดสู้ครับ ดูดเลือดสู้อยู่ฮะ ปล่อยไหมฮะ ตอนนี้ผมบอกเลยว่าโอกาสจะพลิกกลับมาเนี่ยยากมากๆครับสำหรับฝั่งของ LeonDontCry ครับมีแต่เล่นเอา airtime จริงๆครับแล้วนี้ handshake ไปครับเคาะ stun มาสวยงามมากโดครับเข้าไปเล่นแนวหลังแล้วนี่ครับนายเดริปเปอร์เข้าไปล้วง2คนในขณะที่ปอยังยิงฟรีไม่มีใครถึงตัวเขาแล้วเซียโต้อีฟริเกอร์ตั้งนานครับนายเดริปเปอร์ยังคงไม่ตายครับเพราะไม่มี damage เลยแล้วนี่ครับ
Team double kill.
เข้าซอยก็คือเข้าบ้านไปส่วนข้าวต้มครับพยายามจะเอา
Team
ข้าวต้มครับไม่รอดแน่นอนครับอยู่กลางดงทางแล้วสุดท้ายกลายเป็น 5 man เอสองด้าน
Team
GGWP ครับ ยังไงฮะเอ็นไหมฮะหรือว่ายังจะไปเอาบาลอนชออีกครับ ผมว่าน่าจะตรงไปจบเลยมั้งฮะ20 กว่าวิตรงนี้ อาจจะไม่ถึงกับจบได้หรอกน่าจะเอา1ทางก่อน เพราะว่า1ทางเราแวะไปเอาบาลอนชอก็ไม่สายครับ หรือว่าเขาจะจบเลยฮะ
Red team's
ผมจะจบเลยหรือเปล่าครับ
been destroyed.
damage ล้นเหลือขนาดนี้ครับจบแล้วครับคาวสตอมมาจากเบอร์เกนแต่ว่าโดนคอติดไปครับแล้วก็ไม่ได้เล่นต่อครับเบอร์เกนบอกงงครับตัวหายนายเดลิเปอร์มีเบลเอาอยู่พยายามจะทำ damage แล้วลุกขึ้นมาได้ไม่ตายแต่เซียนต้นครับเป็นความหวังสุดท้ายแล้วเป็น four man ไว้ครับเขาต้มมาหนึ่งคนเป็น quadra kill ของปอไปแล้วแล้วเพื่อนพยายามจะเสิร์ฟ pentakill ให้ปอบอกว่าขอหน่อย penta ส่งท้ายทัวร์นาเมนต์แล้วส่งท้ายทัวร์นาเมนต์ถุยไปแล้วเรียบร้อยครับเป็น pentakill ของปอฮะ โอ้ ในที่สุดครับส่งท้ายไปฮะ แต่ แห้งเนี่ย นองเลือดกันขนาดนี้ครับ <laughs> สุดจริงครับ ผมว่า ยิงไป ยิงไป ยิงไปแล้วมินนี่ก็จะเกิดครับอีกแป๊บหนึ่ง เฮ้ย ดีครับเกิดมาทันนะ
Team's turret has been destroyed.
จริงๆเดินตรงไปไฟหนึ่งไฟก็จบได้นะผมว่า ไม่ต้องอะไรมากเลย เอาครับ เรื่องไอเทมผมไม่พูดแล้วนะเพราะว่ามันขาดกันแล้วแหละอยู่ที่ว่าจะจบเมื่อไหร่ครับตอนนี้ เดี๋ยวว่ากันนั้นเลยครับผมว่าตังนี่ด้วยความที่ 13,000 มาหาร5ใช่ไหมคนละประมาณ 2,400 2,400 2,600 ใช่ไหมก็ประมาณ1ชิ้นน่ะที่มันตามหลังอ่ะ แล้วนี่ครับบารอนชอไฟครับ3คน สู้กับ4คนครับโดยที่ไม่มีนายเดลิเปอร์เพราะนายเดลิเปอร์มาเวทบูยูแต่ว่าเขามี ultimate ครับที่บินไปหาได้ครับเพื่อนเลยบอกว่างั้น cancel ดีกว่าครับอย่าเพิ่ง fight แต่อย่างหนึ่งที่ต้องรู้ครับคือ ตัว Chemtech Soul หรือว่าเอา Chemtech Drake ก่อนดีกว่า มันได้อะไรครับ มันได้ในส่วนของ Tenacity แล้วก็โบนัสการ heal กับโบนัสของโล่ครับ ส่วนทางด้านของ Soul จะทำให้เวลาเลือดต่ำกว่า 50% นะ ก็จะ fight ได้หนุกขึ้นครับงั้นตรงนี้ครับโอไทเทเวอร์ไปครับผ่านไปตีกันเองครับต้องแฟดหนีลงมายังไงต่อครับร็อกกี้ครับตัวขาดไปแล้วจากทางด้านของเซียนต้นแล้วเหมือนจะมีพลิกหรือเปล่าแต่นี่ครับไปดูคนนี้ดีกว่านายเดลิเปอร์บอกว่าไปสุดไปสุดสะบัดตีสะบัดตีแล้วติดฟรีไปติดเฟียไปเอาครับนายเดลิเปอร์ขออีกหนึ่งจึกแฟดหนีมาแล้วอีกเปเก้ backdoor แบบนี้นายเดลิเปอร์กดมืดมาแล้วขออีก2ละคลิกโดนครับไม่รอดแต่ว่าโดนี่ฮะมาซัดไปแล้วเรียบร้อยครับ คนสุดท้ายครับให้ใครครับมีเดียนเคาะไปครับ เป็นชัยชนะ 2-0 แบบ clean clean ไว้ clean win เลยครับของ GGWP ฮะ Perfect win เลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่า turret ไม่เสียด้วยครับที่สำคัญเลย โอ้ ถือว่า เป็น ชนะที่ขาวสะอาดของ GGWP ครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ ที่ได้เป็นแชมป์ของทัวร์นาเมนต์นี้ไปครับ กับ Hubber Tournament Fun January ครั้งที่ 1 ครับของ LPC นะ โอ้ เกม 2 ครับ ชื่นชมในการเปิด draft มาที่ ทั้งสองทีมเหมือนจะเริ่มเล่นได้มากขึ้น แต่ว่า LeonDontCry ครับ ยังไม่ได้สามารถจะแก้โจทย์ปัญหาที่ว่า ทำไงให้ซามิร่ามีของครับ คือเรียกมาแล้วแต่ว่าไม่มีใครเล่นกับซามิร่าเลย เพราะว่า ความเป็นฟิโลซีครับมันเข้ายากครับ มันต้องมีคาวซอฟนะมันถึงจะเข้าถึงเนื้อถึงตัวได้ แล้วก็ชื่นชม draft ของคู่ล่างของฝั่ง GGWP ครับ ใช้ระยะในการสู้กับตัวอย่างซามิร่าซึ่งซามิร่ามันแพ้ทางตัวที่ไกลกว่าต่อได้ไกลกว่าด้วยอะไรแบบนี้ครับ right click เรื่อยๆฮะ นวดไปครับ แล้วก็ที่เหลือก็คือการ snowball ครับ อีกหนึ่งคนที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือร็อกกี้ครับ กับการที่ เขาเล่นตัวโยเนะแต่ว่าก็ไม่ได้แบบเปรี้ยวซ่าหรืออะไรมากครับ ก็ตามรูปเกมครับ ก็เล่นตามมันไม่ตามเกมนะ ไม่ได้ขาดสติขาดถึงแบบว่าโดนท้าตีท้าต่อยในเลนแล้วจะไปซัดกับเขาอย่างเดียวนะ นั่นแหละครับสำหรับที่เป็นแชมป์ของทัวร์นาเมนต์นี้ครับขอแสดงความยินดีด้วยครับ ส่วนทัวร์นาเมนต์หน้าจะเป็นทัวร์นาเมนต์ไหนแล้วก็จะไปพากย์อะไรก็ขอฝากไว้ด้วยครับ กับDNLzครับ ลาครับก่อนครับ สวัสดีครับเจอกันนะ